ตอนนี้มาถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับคือต้องบอกไว้ก่อนคือค่อนข้างจะ strict นิดนึงในเรื่องของคำถามรวมถึง
นิดหนึ่ง
การที่เราต้องผ่านล่ามนะฮะให้ล่ามเป็นคนแปลดีที่สุด
ใช่ ถ้าล่ามไม่แปลปุ๊บก็ทำไมฮะเสียเงินค่าจ้างล่ามเปล่าๆ
ถูกใช่
Is it?
นะครับอ่ะ
So we're quite strict about the script and
เดี๋ยว MV เขาหน่อย
เอา MV มาก่อนเลย
everything.
มา
So we're gonna
Oh, ไม่มีปัญหา Freestyle.
โอ้ thank you ฮะอ่ะ MV นิดหนึ่งเมื่อกี้ทาง Green Channel ได้ดูทาง MV ไปแล้วครับนะฮะก็MV
อืม
เป็นยังไงบ้างในการถ่ายทำ MV ฮะ
So let's talk about the MV.
Oh yeah.
So how is the making of this MV?
Oh, so we shot the music video for 2 days,
อือฮึ
and then what do you know Kyuhyun?
อ่าฮะ
Kyuhyun was also in the music video,
โอเค
and then SHINee, Taemin was
อ่า
อ่าฮะ
also, they also in the music video, and it's very I think it's a very cool
ฮะอ่าฮะ
อือฮึ
music video, and there's a lot of dancing.
อืม
There's also drama.
อืม
There's the acting too with the me and my girlfriend, and then there if you look, and then yeah, it's just very fun.
อือฮึ
It was a really fun experience.
อืม
Yeah.
ค่ะก็ถ่ายทำอยู่2วันนะคะ แล้วก็มีคุณคิวยอนกับ
ครับ
คุณแทมินจาก SHINee มาร่วมด้วย
อืม
ในมิวสิกวิดีโอนี้ แล้วก็จะเป็นการ มีความเป็นดราม่า แล้วก็มีการเต้นด้วยผสมผสานกัน แล้วก็มีการ acting การแสดง อย่างเช่นมีแฟนที่อยู่ข้างๆในวงแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงใน MV
ครับ
นะฮะล่ามของเรา นี่ไม่ใช่แค่คนผู้ฟังส่งมาว่าสวยมากแล้ว
อืมอืม
เสียงเพราะมากด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
นี่ดีนะฮะคุณ
ค่ะ
จะมาเป็นอยู่ดีเจอยู่กรีนเวฟไหมฮะ เสียงให้คุณถามคุณล่ามนิดนึงคุณแทนนิดนึงผมอยากรู้ว่าการ ฝึกซ้อมของเขาเนี่ยคืออย่างหนึ่งที่ผมชอบศิลปินนะฮะจากต่างชาติเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเวลาเขาเต้นเวลาเขาร้องเนี่ยเขาพร้อมเพรียงแล้วเขาเป๊ะมาก
ค่ะ
ใช่
เขาการซ้อมของเขาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อืม
ที่ต่างประเทศเนี่ย
Now let's talk about when you practice your song,
Yeah.
อืม
because they see that when you like perform, it's very everyone is so, so well prepared and very good.
So good. Well prepared.
And so how is the practice there?
So before I used to perform with a lot of people, right, in Super Junior,
ครับ
and then I would only come out for a few seconds,
อืม
right? But then now I have to do it all myself from beginning to end. So it was first, dancing and singing at the same time is really, really hard. Like, ah, ah, ah. So then what I did was I was running and then singing at the same time,
ว้าว
like ah, and jumping
Yeah.
to practice. I did that every day, and then it's still hard, but
อืม
I think I got better.
โอเค
Yeah.
อืม
วันหนึ่งชั่วโมงโอ้วันหนึ่งเขาซ้อมกี่ชั่วโมงฮะ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวแปลอันนี้ให้ฟังก่อนเนาะ
ให้ล่ามแปลก่อนดีกว่าไหมฮะ
อ๋อ
เพราะแบบว่า
โอ เออลืม
คุณลุงเข้าใจแต่คนฟังบางคนอาจจะไม่ได้แปลได้ไงฮะคุณลุง
ลืมไว้ลืมไว้ลืมไว้ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเดิมเนี่ยเขาเคยออกอัลบั้มออกกับซูเปอร์จูเนียร์เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น
ครับ
ส่วนหนึ่งของ MV หรืออะไรเท่านั้นแต่ว่าคราวนี้เนี่ยออกค่ะคนเดียวเลยเป็นซิงเกิลเพราะฉะนั้นก็จะหนักขึ้นต้องร้องเองเต้นเองทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเริ่มไปลองวิ่งวิ่งไปร้องเพลงไปออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ก็เลยดีขึ้นค่ะก็จะไม่เหนื่อยเท่าเดิมแล้ว
ฮะ อืม ครับ อืม อืม
อืม
ครับ
อย่างที่คำถามอยากทราบว่า
ค่ะ
วันหนึ่งนี่ซ้อมยังไงเวลาเขาแบ่งตารางการซ้อมนี่มันหนักไหมฮะ
อืม And what is your schedule per day, like with the practice?
Oh, I don't have a strict schedule.
อือฮึ
I'm pretty free, freestyle.
อือฮึโอเค
But in the morning, I would get up and go jogging first and sing at the same time.
อือ ฮึ อืม
And then maybe after that, I would go and maybe write songs for the album.
อืม
And then after that, I would probably go and practice the dance.
อืม
But every day was just like freestyle,
อืม
just whatever I feel.
ครับอืม
And then, but I would have to get everything done within that one day.
right อืม
อืม
Cool.
อืม
ก็หลักๆก็จะไม่ได้มีตารางที่แน่นอนค่ะเขาเป็นค่อนข้างฟรีสไตล์แต่ว่า
ครับ
อาจจะเป็นตอนเช้าตื่นมาก็ไปวิ่งพร้อมกับร้องเพลงแล้วก็ตอนบ่ายก็เริ่มมาเขียนดนตรีเขียนเพลงพอตอนเย็นก็เริ่มฝึกเต้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยหลักการคือต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
สมบูรณ์เสร็จภายในหนึ่งวัน
ครับ อืม
นั้นๆคือก็มีระเบียบในตัวอยู่เหมือนกัน
อืม yeah
อืมอืมเอาล่ะตอนนี้ก็
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจของเขาที่สุดก็คือพรุ่งนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตเดี๋ยวให้เขาพูดถึงคอนเสิร์ตบ้างแต่ว่าเราเบรกกันสักครู่หนึ่งดีกว่าไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมามีข้อความอะไร อยากจะส่งมาทักทายก็4802994นะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะ
ครับ
94 EFM สนับสนุนโดย All
โอ้ <laughs> You better go to a bathroom and wash your hands right now, man.
ไม่ต้อง
No, I don't wash for one week.
Not for a week.
เขาไม่ล้างมือหนึ่งอาทิตย์ค่ะหลังจากจับมือแล้ว
โอ้น่ารักจริง
He's so funny.
Yeah, he's so nice.
I like him. He's so funny.
อ่ะอยาก
เอาล่ะพี่หมดเวลาแล้วล่ะเราให้เขาฝากเนาะ
ขออีกคำถามได้ไหมอยาก
แล้วอยากจะคุยกับเขาถึงเย็นเลยอะทำไงดีอะฮะ
เออ อยากรู้ไอดอลเขาว่าใครคือไอดอลเขาอะ
ไม่ทำไมไม่ให้เขาแปลอันนี้ก็หลานอยากอยู่คุยกับเขาถึงเย็น
อ๋ออยากรู้เขาจริง
He wants to talk to you until this evening, like until the night, <laughs> like the whole day, for the whole day.
Yes. Until the night.
Let's say.
Oh,
Sorry.
sorry, sorry. My manager.
ติดแค่ manager เท่านั้นใช่ไหมฮะ
ๆติดแค่ manager เออเขาน่ารักจริงๆเอ๊ะเขาอยากรู้ว่าดูจากสไตล์การร้องเพลงเขาแล้วเขามีไอดอลเป็นใครอะฮะ
So from according to your style of music, do you have an idol?
Hmm. An idol for music.
Yes.
Yes.
Not one person. I have a lot of different idols
อือฮึ Okay.
that I like. Mm.
Example?
For example, I like these days. I really like Justin Timberlake.
อืม
อ่าฮะ
อืม
Yeah, he's very, very sexy.
อืม
Yeah, like him, very sexy. <laughs>
ค่ะ
Justin Timberlake.
ก็
I really like these days also Jay-Z.
อ่าฮะ
Jay-Z is really cool. And yeah, just there's a lot. Michael Bublé.
อื
I was listening to Michael Bublé this morning.
มโอ เค โอ เค
He's great. Yeah.
Nice, nice.
Canadian.
<laughs> โอเค
ค่ะก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ มีหลาย ๆ คนก็ชอบจัสตินทิมเบอร์เลกเพราะว่าเซ็กซี่ แล้วก็มีเจซีแล้วก็มีไมเคิลบลูเบลด้วยแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะที่เป็นคน Canadian เหมือนกันนี่ก็
ครับ
ฮะ
ยิ่ง
ครับ
ชอบ
And Pete Bird.
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
Pete Bird, oh, it's very good.
อ่าฮะ
เก่งมากๆจริงเหรอจริงๆ
อืม เหรอ
So so nice.
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ
I like Pete Bird. Yeah.
โอเ
เนี่ย
นะคะชอบพี่เบิร์ดมาก
ค
ไม่ธรรมดาจริง
Did he come here?
เขาเคยมาที่นี่หรือเปล่า
He work in this building actually.
คะ
Oh, really?
Yeah, he works here.
Oh, I want to meet him.
<laughs>
Get a signature.
อ่าจะแปลไหมฮะ
ๆเออ
ค่ะก็เขาก็อยากได้ลายเซ็นพี่เบิร์ดด้วย
ครับ อ่าครับครับ
อ่ะเอาล่ะสุดท้ายนี้เขาฝากคอนเสิร์ตนี้แล้วกันฮะกับแฟนๆที่ติดตามรายการนี้อยู่
ค่ะ So
ว่า
yes, lastly, what would you like to say about the concert, like to your fan clubs and everything?
Oh. Mm-hmm. I have a surprise for everybody at the concert. I've never performed my single live at a concert before,
อื ม
but I specially chose Thailand
อืม
for my first performance of Trap. So I hope everyone can come to the concert and watch it. It'll be a great show.
อืม
And yeah, that's.
ครับ
ฮะ
เขาก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่จะแสดงซิงเกิล Trap ในคอนเสิร์ต ซึ่งไม่เคยแสดงที่เมืองไทยมาก่อนเลย
อืม
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาชมกันค่ะ
Mm-hmm.
ก็จะเป็นโชว์ที่ดีมาก
And there will also be one surprise for everybody at the concert.
แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์หนึ่งสำหรับทุกคนที่คอนเสิร์ต ด้วยนะคะ
Yeah, but I can't say here.
You leave it at a surprise.
แต่บอกไม่ได้
Everybody, you can come watch.
<laughs> โอเคโอเค
ค่ะ
อืม
ก็ให้มาชมนะคะ
เอาล่ะเสียดายจังเลยเวลารายการเราหมดนะ
ครับ
น่าจะมาแบบตั้งแต่8 โมงเลยเนาะ
อ่า
อยาก 3 ชั่วโมง
You should have come since 8 o'clock, so then we have 3 hours of speaking because they want to talk more. Such a pity.
Oh yeah, I want to talk more too. So fun.
ค่ะก็อยากคุย
อ่า
So fun.
ต่อเหมือนกันค่ะสนุกมาก
He's so funny. <laughs> He's so funny.
นี่ตลกมาก
He's so funny.
เออน่ารักมากน่ารักมาก
เอาล่ะ หมดเวลาแล้วจริงๆนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณ
ครับ
So
henry มากๆเลย
ครับ
time is off.
นะฮะ นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แทนด้วยนะฮะที่มาเป็นล่ามให้เรา
ค่ะ
คุณแทนก็น่ารักครับ
ยินดีค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะ
ผมขอบคุณมากครับ
Oh, ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ Thank you brother.
คำซามิ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดา คำซามิดา
감사합니다
โอเค
คำซามิดา
감사합니다. 감 사합니다.
เออ
เดี๋ยวกันเบรกกันเหลือเบรกนึงเหลือเบรกนึง
ฮะอ๋อหลอดถามจริงถามจริง
เออเออ
94EFM สนับสนุนโดย All New Vios.